สวัสดีค่ะ พบกับพี่เกรซอีกครั้งในช่วงเรื่องเล่าจากพระคัมภีร์ วันนี้พี่เกรซ มาเล่าถึงชีวิตของโยเซฟให้ฟังต่อนะคะ ตอนนี้พี่เกรซตั้งชื่อว่าโยเซฟ ผู้นำและผู้ช่วยชีวิต บางคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า แล้วเมื่อไหร่โยเซฟจะได้เป็นผู้นำประเทศอียิปต์ ก่อนจะฟังต่อนะคะ พี่เกรซขอเล่าให้ฟังซ้ำกันอีกนิดนึงค่ะ เผื่อใครที่ไม่ได้ฟังตอนที่แล้วค่ะ โยเซฟเป็นลูกชายของยาโคบ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากค่ะ เพราะในที่สุดพระเจ้าก็ทรงอวยพรยาโคบให้กลายเป็นชนชาติใหญ่เลยล่ะค่ะ หมายถึงลูกหลานของยาโคบมีมากจนกลายเป็นประเทศประเทศหนึ่ง ชื่อว่าอิสราเอลค่ะ พ่อโยเซฟคือยาโคบ ยาโคบรักโยเซฟมาก ทำให้พี่ๆไม่พอใจ พวกเขาทำร้ายร่างกายและขายโยเซฟ เขาถูกขายต่อๆ เพราะคนที่เป็นทาสก็เป็นเหมือนกับข้าวของที่เจ้าของขายจะทำอะไรก็ได้ค่ะ และโยเซฟก็ถูกขายไปเป็นทาสที่ประเทศอียิปต์ และจากครั้งที่แล้วที่พี่เกดเล่าให้ฟังก็คือ เขาถูกใส่ร้าย และถูกจำขังคุก เราจะมาฟังกันต่อจากตรงนี้นะคะ การถูกจับขังคุกก็แย่ยิ่งกว่าการเป็นทาสนะคะ เพราะไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับนักโทษคนอื่นๆ แต่โยเซฟ ยังใช้ชีวิตอย่างดีค่ะ เพราะว่าเขารักและยำเกรงพระเจ้า หมายความว่า เขาจะไม่ทำอะไรที่พระเจ้าไม่อยากให้ทำนะคะ พระเจ้าเลยอวยพรเขา ตอนนี้ผู้คุมก็ไว้วางใจเขาทุกอย่าง แทนที่จะต้องเป็นผู้ต้องขัง โยเซฟก็เป็นคนดูแลผู้ต้องขังคนอื่นๆแทนค่ะ แต่ว่า เมื่อไหร่เขาจะเป็นอิสระนะ วันหนึ่งมีนักโทษเข้ามาใหม่ พวกเขาเป็นคนดูแลเครื่องดื่มและขนมปังของฟาโรห์ค่ะ พวกเขาถูกลงโทษให้เข้ามาอยู่ในคุก และมีคืนหนึ่งที่ทั้งสองคนก็ฝันร้าย พวกเขากังวลมากกับความฝันที่เกิดขึ้น และพระเจ้าก็ช่วยให้โยเซฟแก้ความฝันนั้นได้ หลังจากนั้นคนหนึ่งก็ถูกประหารชีวิต อีกคนได้รับตำแหน่งคืน ตามฝันที่โยเซฟบอกเขา แต่คนนั้นเมื่อออกจากคุกก็ลืมโยเซฟค่ะ โยเซฟต้องทำงานและถูกขังคุกอยู่ในคุกต่อไป เด็กๆลองคิดดูนะคะว่า มีโอกาสช่วยเหลือคนคนหนึ่งที่ทำงานใกล้ชิดกับฟาโรห์ นั่นน่าจะเป็นโอกาสที่โยเซฟจะได้รับการช่วยเหลือตอบแทน แต่นั่นไม่ใช่แผนการของพระเจ้าค่ะ บางครั้งเราก็ต้องอดทนและรอการช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะ ถ้าวันนี้มีบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจ เด็กๆลองอธิษฐานขอการช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะ หลังจากนั้นก็รอค่ะ ตอนที่รอก็ทำสิ่งที่ต้องทำต่อไป พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานแน่นอน แต่การช่วยเหลือจะมาในรูปแบบไหน นั่นจะเป็นวิธีของพระเจ้าค่ะ สำหรับโยเซฟการช่วยเหลือก็มาจากพระเจ้าค่ะ เพราะว่าฟาโรห์ก็ฝันร้าย ฟาโรห์ก็เป็นกษัตริย์หรือเป็นพระราชาของประเทศอียิปต์ค่ะ ความฝันของฟาโรห์แปลกประหลาดมาก ข้าราชการของฟาโรห์ก็ไม่รู้จะแก้ฝันยังไง เพราะฟาโรห์ก็ไม่บอกถึงความฝันว่าฝันอะไรอยู่ ความจริงถ้าฟาโรห์บอกความฝัน ก็อาจจะมีคนทำนายนั่น นี่ มั่วๆไปก็ได้นะคะ อาจจะถูกบ้าง ผิดบ้าง แต่ฟาโรห์ไม่บอก แต่ต้องให้ข้าราชการของพระองค์ทำนายฝันให้ได้ เหตุการณ์ตึงเครียดมากขึ้น เพราะถ้าทำนายไม่ได้ พระองค์จะประหารหรือฆ่าให้หมด เพราะถือว่าไม่ใช่ผู้รู้ที่แท้จริง ตอนนี้ล่ะค่ะ ที่คนเชิญเครื่องดื่มของฟาโรห์ก็คิดถึงโยเซฟขึ้นมาได้ ในที่สุดโยเซฟก็ได้มาหาฟาโรห์และทำนายความฝันให้แก่พระองค์ เด็กๆคะ ความจริงโยเซฟก็ไม่รู้ว่าฟาโรห์ฝันอะไรนะคะ แหม จะมีใครรู้ความฝันของคนอื่นแล้วนะ แต่พระเจ้าก็ทรงสำแดงให้โยเซฟรู้และบอกถึงความหมายของความฝันนั้นด้วย ความหมายของความฝันของฟาโรห์ก็คือ อีก7 ปีข้างหน้า แผ่นดินจะอุดมสมบูรณ์ และหลังจากนั้นก็จะเกิดความแห้งแล้ง และเกิดการกันดารอาหารอย่างรุนแรงค่ะ นอกจากโยเซฟบอกความหมายของความฝัน เขายังได้เสนอทางออกของปัญหาที่จะเกิดขึ้นด้วย ถ้าเด็กๆรู้ว่าจะไม่มีอาหารกินในอนาคต ก็ต้องตุนเสบียงใช่ไหมล่ะคะ แต่การกันดารอาหารจะเกิดขึ้นนานถึง7 ปี จะต้องกักตุนอาหารและน้ำเท่าไหร่ ถึงจะเพียงพอสำหรับคนในประเทศ นั่นเป็นความท้าทายมากๆค่ะ แต่พระเจ้าผู้ทรงนำโยเซฟมาจากแผ่นดินคานาอัน มาจากพ่อที่รักเขา ก็ได้อวยพรและช่วยเหลือโยเซฟในการบริหารจัดการอาหารใน7 ปีที่อุดมสมบูรณ์ จนเขามีอาหารเพียงพอและมีขายให้คนจากประเทศอื่นมาซื้อด้วย ตอนนี้โยเซฟก็ได้กลายเป็นผู้นำประเทศอียิปต์แล้ว เป็นรองแค่ฟาโรห์เท่านั้นเอง และสุดท้ายพ่อและพี่น้องของเขาก็รอดตายไปด้วย เพราะโยเซฟได้ช่วยเหลือเขาจากความอดอยากและการกันดารอาหารด้วยนะคะ จากโยเซฟลูกรักของพ่อ กลายเป็นทาส กลายเป็นคนคุก และกลายมาเป็นผู้นำประเทศ ทำให้เขามีโอกาสช่วยเหลือครอบครัวมาจากความตาย ชีวิตของโยเซฟทำให้เห็นภาพชีวิตของคนอีกคนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือพระเยซูนะคะ พระองค์ทรงเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ลงมาเกิดในโลก ดูแลคนอื่นๆเหมือนกับทาสคนหนึ่ง และถูกใส่ร้าย กลายเป็นคนคุกจนถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการถูกตรึงบนไม้กางเขนแต่โดยความตายของพระองค์คนที่เชื่อและวางใจพระองค์ก็จะรอดจากโทษ ของความผิดบาปเหมือนกันค่ะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆอยากให้พระเจ้าอวยพร ก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่และเชื่อฟังพระเจ้านะคะแต่ถ้าเด็กๆทำผิดไป อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงพร้อมที่จะยกโทษให้ค่ะ เพราะพระเยซูทรงรับโทษแทนเด็กๆแล้วที่ไม้กางเขน ขอพระเจ้าอวยพรปกป้องดูแลและเป็นกำลังสติปัญญาให้แก่เด็กๆนะคะบ๊ายบาย